สวัสดีชาวราศีกรกฎ แล้วก็ที่ผูกดวงออกมาแล้วเป็นคนลัคนากรกฎ ในเดือนมิถุนายน มันมีดาวแห่งความรักความสุข ดาวแห่งบ้าน ดาวแห่งหน้าที่การงาน ดาวแห่งโชคของท่าน เข้าตำแหน่งเสื่อม คือดาวศุกร์ หลายคน ความโชคดีสำหรับคนดวงดีนะ สำหรับคนดวงดีในช่วงกุมภามีนาเมษาพฤษภามาเนี้ยค่ะ ท่านหมุนเงินได้ยอดเยี่ยมมาก ท่านเจอความรักเจอความสุข บางคนได้เครื่องไหมแพรพัน บางคนได้ ความดี บางคนมีความสุขบางสิ่งบางอย่าง หรือบางคนอาจจะ ได้ทรัพย์สมบัติ สำหรับคนดวงดี หลายบางคนคอมเมนต์ว่าหมอดูคนนี้พูดแต่ด้านร้ายๆ ชีวิตความจริง เราวิ่งเล่นอยู่ในทุ่งลาเวนเดอร์เหรอคะ หมอดูคนอื่นเขาก็ชมเชย สนับสนุนให้ท่านจิตฟู แต่ความเป็นจริงของท่านอยู่ในแดนสงครามอย่างนี้ค่ะยอมรับความจริง การแก้ปัญหาอันดับแรก คือการยอมรับความจริง ความจริง อันดับแรกในพระพุทธศาสนาคืออริยสัจสี่ โลกนี้คือความทุกข์ ยอมรับข้อต่อไป สิ่งมีชีวิตแล้วก็โลกใบนี้ ถูกบางสิ่งบางอย่างสร้างมา มันโคตร Amazing มันสร้างได้ดีจริงๆ แต่มันสร้างสองสิ่งมาคู่กัน สร้างเพศหญิงเพศชาย ตัวเมียตัวผู้ สร้างมืดสร้างสว่าง สร้างสีขาวสร้างสีดำ สร้างไฟสร้างน้ำ สร้างดินที่แข็งแกร่ง แต่ก็สร้างลมมาด้วย หรือแม้แต่สร้าง สองด้านก็คือสร้างสุข สร้างทุกข์ สร้างดี สร้างชั่ว คู่กัน ดังนั้น ถ้าบอกว่า ดิฉันทำนายด้านร้ายเกินไป ไม่รักกันไม่ชอบกันก็เลิกลาหย่าร้างกันนะคะ เดินทางใครทางมัน อะไรประมาณนี้ชีวิตมันไม่ได้ยากเลยสำหรับดิฉันเพิ่งรู้ว่าชีวิตมันไม่ได้ยากเลย จริงๆไม่ได้ยากมาตั้งแต่เด็กแหละ แต่ว่าตอนนั้นมันยังไม่เข้าใจ ดวงถูกส่งไปให้เรียนรู้เกี่ยวกับประสบการณ์ชีวิตในครึ่งแรกอะค่ะ ดังนั้นดาวแห่งความรักความสุข ดาวแห่งโชค ดาวแห่งบางสิ่งบางอย่างของท่านนะคะท่านตำแหน่งแค่5เต็ม10ดังนั้นในเดือนมิถุนายนขอให้ชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎตั้งรับสถานการณ์บางสิ่งบางอย่างไว้ด้วย นะคะ คือสถานการณ์สิ่งที่แย่ของเรามันก็อาจจะเป็นเรื่องคนเรื่องสัตว์เรื่องสิ่งของเรื่องเหตุการณ์เรื่องสถานที่เรื่องอะไรก็ได้ขึ้นอยู่กับพื้นดวงของท่านแล้วล่ะว่าเรื่องอะไรที่จะทำมาให้เราอะรู้สึกทุกข์รู้สึกไม่พอใจรู้สึกเศร้าใจรู้สึกเหงาใจหรือรู้สึกไม่พอใจ หรือแม้แต่รู้สึกโกรธรู้สึกเกลียดรู้สึกอาฆาตเหล่านี้ค่ะ มันก็จะมี บางสิ่งบางอย่างเหนี่ยวนำออกมา ดังนั้นขอให้เตรียมการหน่อย ในเมื่อดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวแห่งความรักความสุขความรักความสุขอาจจะเหือดหายดาวศุกร์มันแทนด้วยการเงินก็ระวังการเงินด้วยคาดหวังการเงินในเดือนมิถุนายนก็ขอให้เพลาๆหรือท่านมีภาระที่จะเอาเงินไปทำบางสิ่งบางอย่าง แต่ดาวศุกร์อะค่ะท่านเป็นเจ้าเรือนที่เกี่ยวกับพันธุผู้ชายก็ดูแลคุณแม่หน่อยผู้หญิง ใช่ผู้ชายดูแลคุณแม่หน่อยผู้หญิงก็ดูแลคุณพ่อหน่อยถ้าท่านยังมีชีวิตอยู่อาจจะเจ็บไข้ได้ป่วยไหมหรืออาจจะนำเรื่องนำราวมาให้เราทุกโศกไหม หรือสายเทรดสายหวยสายหุ้นสายการลงทุนในตลาดทุนต่างๆนะคะก็ขอให้เพลาๆเรื่องการลงทุนลง หรือถ้าคาดหวังว่ามันจะปี๊ดป๊าดขึ้นอะไรก็แล้วแต่ค่ะคือดาวมันเสื่อมในเดือนมิถุนายน นะคะ ก็ขอให้คาดหวังเรื่องของการเงินการทองลดลงด้วย แล้ว ที่สำคัญ มันมีดาวพระฤหัสบดี ดาวพระฤหัสบดีเนี่ยค่ะ ซึ่งเป็นดาวแห่งตัวสติปัญญาน่ะท่านเข้าสู่เรือนภพวินาศ คำว่าวินาศเนี่ย มันเป็นข้อจำกัด คนดวงดี ปัญหาอุปสรรคสิ่งขัดข้องสิ่งขัดขวางก็จะโดนล้างไป แต่ถ้าคนดวงไม่ดี ความต้องการความปรารถนาความสำเร็จของท่านที่ท่านคาดหวังอะค่ะ มันก็จะถูกลดทอนลงไป ดังนั้นจะให้ดิฉัน บอกว่าเอ้ยดีล้านเปอร์เซ็นต์ทุกล้านเปอร์เซ็นต์ มันเป็นไปได้ยากมาก เพราะดาว10ดวง คนเกิดต่างกัน ทักษะก็ต่างกันหนึ่งราศีอะค่ะ มันก็มีคนเกิด8วันในสูตรของดิฉันอะรวมคนเกิดวันพุธราหูด้วย มันก็คนจะละเรื่องละราวกันไป นะคะคนละเรื่องละราวกันไปว่าเอ้ยมันจะ บอกได้ยังไงว่าดีหรือไม่ดี แต่ขอให้ท่านนำทางดาวที่เข้าอยู่ตรงมุมนี้ค่ะไปปรับใช้แล้วก็พิจารณาในชีวิตของตนเอง ส่วนดาวเสาร์ ซึ่งเข้ามาตั้งแต่วันที่ 19 พฤษภาคม วันนี้ออกคลิป 16 พฤษภาคม 2568 ดาวเสาร์ยกวันที่ 19 ธรรมชาติของดาวเสาร์เนี่ยค่ะ มันเป็นดาวหดอัดใช่ไหมคะ เป็นดาวกดดัน เป็นดาว ชอบข่มเหงชาวบ้าน เข้าสู่เรือนภพที่ 9 เนี่ย เข้าสู่เรือนภพที่ 9 ซึ่งเป็นเรือนภพที่สำคัญ ของชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎของคุณ มันคือความสมหวังความปรารถนาความต้องการปณิธานบางสิ่งบางอย่าง หรือความเชื่อบางสิ่งบางอย่าง แต่ดาวท่านก็เดินเสื่อม ดาวเจ้าของเรือนก็เดินเสื่อมไปอีก ดังนั้นตั้งแต่มิถุนายน 2568 เป็นต้นไปขอให้ชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎ ใช้ชีวิตด้วยความรอบคอบระมัดระวังนะคะ รอบคอบแล้วก็ระมัดระวัง แต่ดาวย่อยๆอื่นๆนะคะ มันก็มีเกณฑ์ดีไหม อย่าง ดาว อังคาร ท่านเดินในวันท่านเดินดาวอังคารเนี่ยค่ะ เป็นดาวที่เกี่ยวกับสภาวะการทำงาน ภารกิจหน้าที่ของท่าน บางคนจะตกงานแหละไม่ตกงานแหละตลอด1ปีที่ผ่านมาบางคนลาออกจากงานแล้วล่ะด้วยเหตุใดเหตุหนึ่ง หรือการลงทุนของบางคนน่ะ พังไปแล้ว พ่อใหญ่ทรัมป์ แกเล่น แกกำลังสั่นโลกอยู่ตอนเนี้ยในฐานะที่แกบอกว่าอเมริกาคือ number one ของโลกใช่ไหมแกสั่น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 อยู่โอ้คน ล้มเซโลงังกันเต็มเลย นะคะ ในเมื่อ ดาวภารกิจหน้าที่การงานการลงทุนหรือโปรเจกต์โครงการบางสิ่งของท่านท่านเดินหน้าแล้วในวันที่ 6 มิถุนายนก็จะมีเรื่องดีในเรื่องของงานหน้าที่ตำแหน่งหรือบางทีถ้าบอกว่า มันจะต้องระมัดระวังใช้สติสักหน่อยนะในความคาดหวังนู่นนี่นั่นแต่ดาวการเงินการงานท่านก็เดินหน้ามันก็ยังมีเรื่องดีอยู่ไงคะ มันก็เป็นเรื่องอีกแบบหนึ่งเรื่องของใครเรื่องของมัน ในคนละวันคนละวันเกิดอีกทีหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะ ดังนั้น ในต้นเดือนมิถุนายน 2568 สำหรับชาวราศี กรกฎลัคนากรกฎของท่านบางอย่าง ใช้สติให้มากๆหรือถ้าเจอด่านอะไรสักเล็กน้อยให้มีปัญหาและอุปสรรค พื้นดวงของท่าน มันก็จะมีบอกว่าถ้าคนดวงแข็งนะคะสถานการณ์อะไรเป็นไปทำให้เราเหนื่อยยากเราก็ไม่ได้คิดอะไรมาก บางคนบริหารจัดการตัวเองดีอยู่แล้วอย่างเงี้ยค่ะก็ไม่ได้คิดว่ามันเป็นเรื่องของดวงดาวหลายคนจึงไม่เชื่อเรื่องของดวงไงคะเพราะว่ามันอยู่ที่การกระทำและน้ำมือของตนเอง แต่อย่างน้อย ดิฉันก็มักพูดว่าเราโชคดีแล้วค่ะที่ดูดวงกันเราจะได้รู้การเดินทางของดวงดาวแล้วก็นำไปปรับประยุกต์ใช้กับตัวเราเองค่ะ